กำลังเฮ็ดหยัง ขยันแท้
สวัสดีครับ มื้อนี้ปอกบักกอไว้มื้ออื่นเช้า บ่มีเวลาสับ ปอกบักกอไปตำส้มตำ
ยากยามมื้อเช้าพี่น้อง มันฟ้าว
ยากนำหลานน้อย
ยากนำหลานน้อย แล้วก็มันพ่อใหญ่
เนาะ พ่อใหญ่ ก็ถืกอยู่ ก็ 60 บาท 10 โล
ถุงละ
โลละ 6 บาท
60 บาทตินี่
โลละ 6 บาท กอกลมตำแซ่บ
เด้อ บักกอนี่ตำแซ่บ เอาใส่กะต่า โอ้ เสียงดังซะเนาะ ปอกสับแช่เย็นๆ ไว้มันกรอบๆ ค่ะพี่น้อง
นี่ก็ออกมาแล้วเนาะ
ทั้งคั่วไก่ทั้งนั่นหลายอย่าง นานเดียว จุ่ม นี่ก็จุ่มสารส้ม จุ่มน้ำสารส้ม บ่ให้มียาง ยางมันออก แล้วก็ใส่กะต่าผึ่งลมไว้ ให้มันแห้ง ทักทายเพื่อนๆ ยามมื้อแลง ขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อ จากเพื่อนๆ ที่เข้ามาเบิ่ง FC ใหม่ FC เก่า พี่น้องทุกผู้ทุกคนจ้า ตูนตูน ขอขอบพระคุณหลายๆ จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆ นี่เด้อค่ะ พี่น้อง ละปอกไว้จักว่างจักหน่อยพุ้นละ จะค่อยสิมาสับเป็นเส้นไว้จ้า
เราอยู่ชั้นใต้ดินด้วย
แผนกฝานเส้น นี่แผนกสับ ลืมให้พี่น้องเบิ่งแหมจ้า สับใหม่ๆ อันนี้แล้วๆ ก็คิดพ้อ
ก็ป้อนอ้ายว่า
เอาละจ้า คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะคะ ขอบคุณหลายๆ จ้า ที่เข้ามาติดตามมารับชมให้ยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆ จ้ะ ละจ้า สวัสดีค่ะ ร่ำรวยร่ำรวยกันนะคะ